สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน วันนี้มีภารกิจอีกแล้วนะคะ ก็ถัดจากภูเขาใช่ไหมคะวีคที่แล้ว วันนี้นะคะสิริจะพาไปทะเลกันบ้างค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปที่ไหน เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะสิริก็กำลังจะไปขึ้นเรือค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปกันที่เกาะมันนอกนะคะ ก็อยู่ในจังหวัดระยอง ก็ทริปนี้นะคะ ตื่นเต้นมาก เพราะว่ามันเฉียดฉิวมากนะคะ เวลากว่าจะออกมาได้รถตรงรถติด เอออ่ะถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆของเช้านี้นะคะ ก็ยังไงเราก็มาทันนะคะ เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนเรือแล้วค่ะ คือเราเลือกนั่งหน้าสุดใช่ไหม เพราะแบบอยากได้วิวดีๆอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบว่า เปียก คือน้ำแรงมากให้ทุกคนดู ตรงเนี้ยคือน้ำแบบสาดแรงมาก แต่คือวิวมันดีมากนะใช่เห็นไหมเนี่ยฉันเปียกนะเนี่ย เออ เราก็ไม่หวั่นนะคะ เพราะว่ายังไงเราเราลงทะเลอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้นะคะ เราจะใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีนะคะ ในการเดินทางนะคะ ไปที่เกาะมันนอกค่ะ ก็ในระหว่างทางนะคะ เราก็จะผ่านทั้งหมดนะคะ สองเกาะด้วยกัน ก็คือแน่นอนเกาะมันใน เกาะมันกลางนะคะ และสุดท้ายคือเกาะมันนอกค่ะ เดี๋ยวเราจะเจอกันอีกทีที่เกาะนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ มาถึงแล้วค่ะทุกคน ระยะทางยาวไกลมากนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปเอ่อขอเปลี่ยนชุดสวยๆก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวรอบเกาะนะคะ ให้ทุกคนได้ชมนะคะ แล้วในส่วนของรีสอร์ทเองนะคะ เขามีห้องพักด้วยกันแค่ ยี่สิบสอง ห้องเองค่ะ มีเป็นลักษณะเป็นบังกะโลนะคะ แยกเดี่ยวนะ เดี๋ยวสิริเอ่อรีวิวนะคะ ในส่วนของห้องพักให้ดูอีกทีแล้วกัน ซึ่งเราอะจองมาเป็นอะไรไม่รู้ <laughs> ทางรีสอร์ทเขาจัดให้นะคะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าห้องที่เราได้อะมันจะเป็นห้องอะไร เดี๋ยวเจอกันที่ห้องค่ะ เช้านี้นะคะ วันที่สองแล้วที่เราติดเกาะกันวันนี้นะคะ ก็สิรินะคะจะพาทุกคนนะคะ ไปทัวร์รอบเกาะเราไปทะเลมาแล้วใช่ไหมคะ เราไปเดินป่ากันบ้าง เดี๋ยวจะมาโชว์ว่ารอบๆเกาะมีอะไรบ้างนะคะ ที่น่าสนใจนะคะ ไปตามกันได้เลยค่ะ
I don't wanna know if you're better off without me. I don't wanna know if you're better off, better off. I'll be there for you. I'm never gonna give you up. I'll be there for you. I'm never gonna give you up.
ที่นี่ให้ทำกันนะคะ นั่นก็คือการเดินรอบเกาะนั่นเองนะคะ มันก็จะมีผ่านพวกต้นมงต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยรอบเกาะแล้วก็จะมีในส่วนของพวกจุดชมวิวนะคะ ตรงนั้นน่ะคือถ่ายรูปสวยมาก แต่ว่ามันจะต้องปีนแบบเหมือนไต่หน้าผาแบบหินหินนิดนึงอะนะคะ เราก็เลยไม่ได้ปีนไปแต่โดยรวมนะคะ ก็โอเคค่ะ มันเดินไม่ได้ไกลมากประมาณสัก สี่สิบสี่สิบห้า นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะมาโผล่หน้าห้องอาหารเลย ซึ่งแบบโอ้ดีมากเพราะว่าโผล่ตรงนั้นแล้วก็แวะกินน้ำแตงโมปั่นนิดนึงนะคะ มันแบบฟินมากนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาช่วงบ่ายแล้วบ่ายสามโมงนะคะ ที่เรือเนี่ยเขามารับเอ่อคนที่เช็คเอาท์วันนี้นะคะ กลับไปเนาะเราจะอยู่กันต่ออีกหนึ่งคืนนะคะแล้วเราจะกลับวันพรุ่งนี้ก็หลังจากนี้เราก็จะชิลแล้ว ที่นี่นะคะเขาก็มี gift shop ค่ะ นี่ ก็จะมีเป็นหมวกนะ หมวก Icelander นี่ทุกคนเก๋มากเลยค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของกระเป๋าผ้าด้วยนี่ทุกคนดู แชง ก็จะเป็นพวกโปสการ์ดนะคะ รูปที่แบบว่า เป็นไฮไลท์ของเกาะมันนอกนะคะ แล้วก็จะเป็นบิกินี่นะ beachwear ต่างๆนะคะ ตอนนี้ก็สิริได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะสิริใช้เวลาอยู่ที่นี่นะคะ ทั้งหมด สาม วันกับอีก สอง คืนนะคะ อยากจะขอพูดแบบภาพรวมนะคะ เกี่ยวกับรีสอร์ทนี้ให้ทุกคนได้ฟังหนึ่งเลยไฮไลท์แรกนะคะ ของที่นี่คือเอ่อบริเวณรอบๆรีสอร์ทค่ะทุกคนคือมันเป็นอะไรที่แบบว่าฟินมาก น้ำใสมากแบบนี้ค่ะทุกคนให้ดู และที่รีสอร์ทนะคะเขามีเป็น snorkel มีเสื้อชูชีพนะคะ แล้วก็มีในส่วนของเรือคายักด้วยนะคะ ที่ให้ทุกคนได้ยืมหรือว่าได้เช่านะคะ เพื่อทำกิจกรรมแบบเอ่อ outdoor แบบนี้นะคะ ในส่วนของห้องพักค่ะ feel แบบใช้ของที่มาจากธรรมชาตินะคะ มีแบบเป็นหิน มีเป็นไม้ มีเป็นแบบอะไรที่มันมาจากธรรมชาติหมดเลยอ่ะในการตกแต่งอาหารค่ะทุกคน คือที่เนี่ยเขาเป็นเกาะส่วนตัวเป็นรีสอร์ทส่วนตัวที่มันอยู่ที่เดียวนะคะ ในเกาะนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารเช้ากลางวันเย็นนะคะ เราก็จะต้องมาฝากท้องที่นี่ ซึ่งอาหารที่นี่เขาอร่อยมาก รสชาติเนี่ยอาหารไทยจริง ๆ เลยนะ ต้องกลัวว่าแบบต้มยำกุ้งจะมาจืดๆ หรือน้ำจิ้มซีฟู้ดจะมาแบบเบาๆ ไม่จ้ะทุกคนแซ่บมากก็สรุปเลยว่าเกาะมันนอกที่นี่นะคะ ควรค่าแก่การมาเป็นอย่างยิ่ง ใครยังไม่เคยมามาเลยที่นี่ห้องพักเขามีน้อยด้วยนะ เต็มเกือบทุกวันเลยจ้า เพราะฉะนั้นจองล่วงหน้านะคะทุกคน โอเคค่ะ และก่อนที่สิริจะไปฝากกด subscribe ตึ้ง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 ข้างล่างนี้ และเครื่องหมายกระดิ่งนะคะ ฝากกด subscribe Siri and Aimpi Official ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะใน vlog หน้าค่ะ วันนี้สิริลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ
Can I have some candy?
But I want to get up close.
I don't even remember what the man looks like.
Hey. What it be like to play with color, the color, yeah.